ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่กกทเราก็เน้นคืออากาศร้อนตอนเช้าก็จะมาเล่นเทคนิคแล้วตอนตอนบ่ายเราก็ไปเล่นเวทนะครับเวทเสริมสร้างร่างกายในส่วนของ กลุ่มที่ qualify ได้แล้วในส่วนของคนที่จะ qualify leg สองที่ไทยก็ ก็เริ่มเริ่มที่จะเน้นเทคนิคแล้วเรามีมีโปรแกรมที่จะ ในรุ่นของห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมก็ก็จะมี มีโปรแกรมไปที่คีร์กิสถานทั้งคู่ทั้งทั้งสองคนซึ่งจะเป็นตอนนี้เราก็ยังไม่ไม่ฟันธงว่าจะเป็นใครกันแน่ครับเราก็บอกเด็กว่าถ้าได้แชมป์หรือว่าใครฟอร์มดีที่ที่ต่อยที่นั่นรายการนี้ซึ่ง มันก็เป็นกลางอยู่แล้วเพราะเราไปต่อยที่ที่ต่างต่างต่างประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นการคัดด้วยเป็นการ ดูด้วยว่าของใคร ทำฟอร์มดีแล้วก็เราก็จะได้เลือกที่ว่าจะเอาใครครับผม